What we finna do?
Talking, talking, I'm a loving, babe, don't make a fuss.
สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่กันที่สนามช้างนะครับซึ่งเป็นรายการปิดท้ายในฤดูกาลนี้ของรายการ Thailand Super Series นะครับ สนามนี้เรามาแข่งกันทั้งหมด สาม คันนะครับ ก็คิดว่าจะสนุกแน่นอนนะครับ สาม คันนี้นะครับผมเราติดตามกันดูนะว่าจะมันมากแค่ไหน ก็วันนี้ก็แข่งจบแล้วนะครับ ใน race นี้เราก็ทำสำเร็จนะครับ สามารถคว้าถ้วยมาได้นะครับผม แต่ต้องบอกว่าค่อนข้างเกินคาดเพราะว่ารอบนี้เราใช้เครื่อง สองพันห้าร้อยซีซีมาวิ่งแต่น้ำหนักเรายังเป็นน้ำหนักเต็มอยู่นะครับน้ำหนักของ สามพันซีซีนะครับ ก็ถือว่าทำสำเร็จนะครับผม
มาอีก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 